เอาค่ะพี่น้อง FC ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง ข่าวด่วนข่าวด่วนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเลข ถ้าเว้าตามความเป็นไปเป็นมาก็เป็นเลขล็อก เลขลับมาแล้วค่ะ ของผู้ชาย แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นให้เปลี่ยนเป็น เลขล็อกเลขซองอีหยังจังซี่ละแต่ว่ามาด่วนมาด่วนพี่น้อง มาด่วนมาด่วน มาไปฟังนำกันมื้อนี้เพิ่นโทรมาหาเบิกทรัพย์แล้ว เบิกทรัพย์เลยว่าเอามามาสิเว้าให้เว้าให้ว่าซั่นว่า
ป้า
พ่ออยู่ไสก็ถ่ายอยู่หันเลยแล้วพี่น้องเอ้ย เออ
เสียงมาทางนี้บ่
นั่งนั่งเลย
เอา เจ้าละมาอักเอาผู้เดียวคักแน่เนาะคันแม่นโอปอบ่เอิ้นใส่ตุข่อยก็เลยสิบ่ได้เนาะ
เออ
มานั่งรับโทรศัพท์อยู่ผู้เดียวก็ดอก
เอา
นั่งรับโทรศัพท์
กระเดียแท้
จะอักเอาอยู่คนเดียววันนี้เจ๊ตู่
เหรอ
โทรศัพท์อีหยังนี่
เอาสิเว้าสู่ฟัง
เอาก่อนอื่นก็สวัสดีก่อนเนาะ
เออสวัสดีเบิกทรัพย์ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับเบิร์ครับสวัสดีครับ
เอาได้หันหน้าไปทางเดียวกันเอา
ค่ะ เห็นบ่นี่เอาจัดมุมก่อน
เออเจ้าบังขากล้องแล้วเจ้า
เต้
เห็นบ่พี่น้อง
หลบเนี่ย
เอานี่
ชัดบ่บัดนี้
บังบ่นี่บังบ่นี่
เอาแม่หลบได้แม่
เบิ่งดู
บังบ่นี่ มันได้หันหน้าไปทางเดียวกันน่ะนะบ่แม่นหยังดอกเออ
เอียงบ่ให้เบิกทรัพย์เอียงบ่
เอานี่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 บ่เห็นหยังแล้วบัดนี้
เอาได้แล้วครับมา
ค่ะพร้อมแล้วเนาะค่ะเนาะบัดนี้ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทั้งบ้านแล้วก็ ผู้ติดตามเขามาแล้วมื้อนี้ แจ้งข่าวดีที่ว่านัดสิปล่อยก่อนสุดล่างเนาะ มื้อนี้คุณพ่อ ผู้ชายเจ้าผู้ชาย
ครับ
เพิ่นให้มาแล้ว แต่ว่าเบิกทรัพย์ก็สิเว้าเลขเบิกทรัพย์ไปนำแล้วก็เว้าของคุณพ่อผู้ชายไปนำ เพิ่นบอกว่า อันเบิกทรัพย์ย่าอัน เอ่ยชื่อแล้วก็บ่อัดเสียงเด้อเพิ่นว่าแล้วก็ ต่อไปให้เป็นซ่องแล้วก็
รับผู้ชาย
รับผู้ชายเนาะค่ะ
อืม
รับผู้ชาย เพิ่นว่าให้เอิ้นรับผู้ชายซะเพิ่นว่า
เพราะว่าจะมีส
แต่กี้เฮาว่า
องคนแม่นบ่
รับในแต่ว่าเพิ่นว่าให้เป็นรับผู้ชายเนาะ
อืม
ก่อนอื่นแจ้งให้ FC ทราบว่าเดี๋ยวสิขึ้นหน้าจอมาว่ารับผู้ชายสิแม่นไผนอนะ เพิ่นได้ว่าขอเป็นรับผู้ชาย
อืม
เพราะว่าตอนนี้ดังแห้งแล้วเพิ่นว่า อีหล่า ฟ้าวไปกวาดเอาเด้อแต่ว่ามื้อนี้สิเป็นโตกันของเพิ่นเด้อจ้ะค่ะก่อนจะไปฟังของเพิ่น
เอา จังซี่ก่อนก่อนที่สิไปฟังของเพิ่นนี่มาฟังของเบิกทรัพย์ซะก่อน
ค่ะ ย่านลืมพี่น้องอย่าลืมเลขเบิกทรัพย์เด้อถ้าถืกมาเสียใจเด้เพราะว่าอยู่เฮือนทำนาคเทวีน่ะจะมีโพนหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็มีอันข้างๆปูเนาะข้างปูศรีสุโธจะมีโพนแล้วก็มีต้นไม้ต้นใหญ่
อืม
มองนี่สำคัญ ข้างในนั่นคืองูแล้วก็ไข่งูหลายหลายทุกหน้าหนาวเพิ่นสิออกจากงูมาหลอกคาบถิ่มไว้สู่ปีเนาะค่ะแล้วก็เบิกทรัพย์ฝันเกี่ยวว่าข้างในมีแต่ทรัพย์สมบัติแต่ว่ามีงูเฝ้า ไข่งูนี่สีเขียวมรกตเบิกทรัพย์เลยตัดสินใจไปขอโชคนำเพิ่นได้3งวดแล้วกับเจนุชนั่น
อืม
กะเบิกทรัพย์ไปเอาบ่พลาดจักเที่ย คือทำพิธีเลี้ยงเพิ่นเนาะบางมื้อวันอาทิตย์แล้วก็ ขอเพิ่นต่อคือขอแบบใดเอามีดถาดลงจักหน่อยแล้วก็เอารูปแป้งเพิ่นก็จะขึ้นเลขให้ ปรากฏว่าเห็นชัดชัดเด้ออันนี้ส่วนโตเบิกทรัพย์เด้อ อย่าพลาดเด้อจ้าซื้อไว้5 บาท 10 บาทลอตเตอรี่อย่างละใบก็ยังพอได้ลุ้นเนาะจ้าเพื่อมันมาแต่คันผู้ใดบ่มักกับปัดทิ่มไปบ่เอาก็ได้ ขึ้นชัดชัดเลข8แล้วก็4แล้วก็0แต่ว่าเลข8เบิ่ง10เทื่อก็ยัง งวดนี้ เลขคิดว่าต้องมี8 8นี่ยืนพื้นแท้ๆสำหรับเบิกทรัพย์ว่า
อันนี้ส่วนโต
840
อันนี้ส่วนโตแม่นบ่ค่ะ
โตแมนค่ะ
อืม
บาทนี้ขอเลขล่างได้บัดนี้ เลขล่างนั่นต่องวดเป็นเลขมาก5359บอกแต่โตงวดเลยเด้จ้าถ้ามันอันนี่คือ เสียใจนำ
อืม
เบิกทรัพย์ไปหยิบลอตเตอรี่มาเบิดแล้ว53 59แล้วก็ มือมาซองนั่นเลขล่างนั่น สิออกกัน เดี๋ยวเบิ่งกัน
เอาจังซี่ซะยกให้เพิ่นเบิ่งซะ
80 เออ 80
มันจังบ่ได้ไล่กันยากเออเนี่ยพี่น้องเบิ่งเด้อ
อืม
นี่80 มือเอาเลขนั่น80เลขล่างขึ้นซัดซัดว่า80มึงเกิ่งมึงเกิ่ง
เออ
อันนี้ของเบิกทรัพย์ใช่ไหม
ของเบิกทรัพย์นะคะ
โอ้
ส่วนโตอันเห็นอยู่อันลานพญานาคเนาะ
ครับผม
จ้า
อันนี้คือของเบิกทรัพย์
เป็นหยังคือ เอามาให้เบิง
ค่ะ
เอามาให้เบิงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเบิกทรัพย์ถือ กสิมาให้เบิกทรัพย์เด้
ว่าคือบ่ให้
มื้อนั้นคือบ่มีตัวนี้คือบ่เห็นตัวนี้เลขออกจึงมาเว้าจังซี่น
เออ
อื
ะ
เออ
ม
เพราะฉะนั้น ช่องที่มาถ่ายทำ ผู้ใดกะสร้างคันเห็นหน้าเบิกทรัพย์ให้กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไว้
อืม
ครับ
ถ้าเฮาบ่แชร์ไว้มันสิกลับไปเบิ่งอีกมันสิหายากพี่น้อง
อืม
อืม
มันสิหาบ่พอได้มีได้ร้อยอาจารย์ เป็นหยังคือเฮ็ดมั่วเฮ็ดหลายอาจารย์อันนี้ก็ต้องขออภัยเพราะว่าเป็นหยังคือเฮ็ดหลายหลายอาจารย์คือต้องเปิดโอกาส ให้อาจารย์เลขหลายๆท่านที่จะอยากเป็นแนวทางให้เพิ่นได้มาเว้ามาออกสื่อเพื่อจะเป็นแนวทางให้ FC พิจารณาว่าไผสิแม่นหรือว่าไผสิหลุด
อืม
เพื่อว่าอยากหยิบลอตเตอรี่ บ่จักโตซื้อก็แล้วแต่ความชอบความ สิ้นชะตาคนเฮามันบ่คือกันได้
คืออันนี้เป็นของเบิกทรัพย์แล้วเนาะเอายกให้เพิ่นเบิ่งอีกรอบนึงแล้วสิได้เข้าไปอันสิได้เข้าไปอันของผู้ชาย
จ้า คัน ผู้ใด ของผู้ใด
เออ
เออ
ถ้าถือชะตานำเบิกทรัพย์ตามเบิกทรัพย์จ้า
เออหรือว่าผู้ใดกำลังรอของอัน
ของผู้ชาย
ผู้ชายกัดรอผู้ชายหลังจากเบิกเออ
จ้า รับผู้ชาย ค่ะ
เบิกทรัพย์ยกตัวนี้ขึ้นแล้วก็สิแม่นของผู้ชายต่อเนาะ เออเอาลงได้เอาลงเอาลงลงให้
เห็นบ่ บาทนี้เนาะค่ะ
เออบัดนี้
FC รอคอยมาเยอะ
ค่ะแม่น
ขอมาหลายหลายแต่ละช่องก็ได้
อืม
คันเห็นนะกะถ้าช่องอื่นเห็นกะฟ้าวมาถามเอาเด้อพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ได้แบบฉุกเฉินมันบ่ได้เตรียมกันไว้ก่อนว่าต้องได้เลขมื้อนั้นมื้อนี้นะ
อืม
อืม
เมื่อกี้ก็โทรมาฉุกเฉินเนาะเจเนาะ
แม่นโทรมาฉุกเฉิน
กำลังนั่งกินข้าวทิมว่าเขาแลนน้ำเหล็ก
กินข้าวก็บ่อิ่มพี่น้องเอ้ย
อันรับผู้ชายนะคะ ต่อไปจะได้เรียกว่ารับผู้ชายให้มาแล้ว แต่ว่าเป็นตัวร่องก่อนเด้อเพราะว่าโตแท้ๆมือเลขออกบ่ายโมง ถ้า FC ย่านซื้อบ่ทันกะสิมีตัวกัน
อืม
ตัวกันก็ไม่ต้องซื้อเยอะ เพิ่นว่าบ่ต้องซื้อหลาย541 สามตัวบน541ตัวกันยังบ่คันมั่นใจ
อืม
แต่ว่าสุรอบเพิ่นก็ให้ตัวกันมาตลอด ดันออกตัวกันผู้นี้ล่ะสุเทีย บาดนี้ตัวร่อง เลขล่างนี่ เพิ่นมั่นใจอยู่เด้เลขล่างนี่51ล่าง5115ผู้ใดมักสองตัวล่างกะฟ้าวไปหยิบลอตเตอรี่ ถ้าผู้บ่มักกะบ่ต้องหยิบ
มันตรงกับของคุณแม่ผู้หญิงด้วยใช่ไหม 51เนี่ย
มันตรงกับไอ้เจ๊ใหญ่รับผู้หญิงค่ะ
โอ้
รับของผู้หญิงเขาให้มา51แต่ผู้ชายเขาก็ให้15กับโตกลับกันละ1551คือ
อืม
FC ดีใจไว้โลด
ผู้ใดซื้อแล้วดีใจไว้เลย
ว่า บ่ได้เปลืองเงินดูนะคะ คือเลขมันตัวเดียวกัน
คือ
5115เขาฟันมาที่ล่าง ส่วนสิออกบ่ออก อันนี้เบิกทรัพย์กับบ่ทราบ เป็นการวิเคราะห์ตัวเลข สำหรับรับผู้ชายแล้วก็รับผู้หญิงแล้วก็เลขส่วนตัวเบิกทรัพย์ ไผสิถืกบ่ถืกกะแล้วแต่ดวง
เอา ขอถามหน่อยเบิกทรัพย์
ค่ะ
แล้วที่ว่างวดที่แล้วที่เขาให้มาที่แม่นๆน่ะ เขาให้ตอนไหนเขาให้วันไหน
เขาให้ที่ว่าชัวร์เลยนะสามตัวตรงเลยนะ
อ่าอ่าอ่า อืม
แต่ว่าเพิ่นกับตัวร่องล่ะสุดเน้นๆว่ามั่นใจคักๆที่เพิ่นมั่นใจเพิ่นจะให้มือเลขออกคือจังงวดที่แล้วจ้ะ
ชุดเน้นเลย โอ
ตั้งกล้องแทบ้ไม่ทันเบิกทรัพย์ก็ได้ลงผู้เดียวซ้ำมือนั้น
เอา FC พิมพ์รอไว้นะครับผม
แม่นแต่ว่า ซื้อได้ไหมเบิกทรัพย์นี่จนใจอีหลีแล้วแต่ดวงไผสิซื้อได้ เพิ่นจะปล่อยออกมาบ่ายโมงนะคะบ่ายโมงของวันที่1 ตุลาคม 2568เป็นหยังคือปล่อยมาบ่ายโมง
อืม เอาให้ทันเอาให้ทัน
คือมันเป็นหลุด เพิ่นกะหนึ่งอันไม่ทัน สอง ไผสิไปหลอกกะหลอกว่าท่านแล้วมันหน้าที่สุดท้าย
อืม
เลขจังไดก็บ่ดังแล้วก็บ่อั้นเพราะว่า มันหน้าที่สุดท้าย ผู้ใดก็ส่วนมากก็จะซื้อบ่ทัน คือจั่งเบิกทรัพย์ก็บ่มั่นใจว่าเบิกทรัพย์สิซื้อได้บ่งวดนี้ ถ้าผู้ใดซื้อได้ก็ดีใจนำเด้อจ้า เป็นหยังคือเล่นโตแท้ว่าซั่น มันบ่แม่นเลขเบิกทรัพย์ คันเลขเบิกทรัพย์ปล่อยแต่หัวปีพุ้นพี่น้อง บ่ได้แพง เลขเขาเจ้า เขาเจ้าก็รออีกต่อหนึ่ง เขาเจ้าก็ไปเอามาอีกต่อหนึ่ง เขาเจ้าก็ใจสิขาดแต่อยากซื้อ เบิกทรัพย์ก็ใจสิขาดอยากบอก ในเมื่อของดีต้องบ่ายโมง ของแท้ต้องบ่ายโมงเท่านั้น
ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแนวทางนะ FC นะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เพราะว่าไม่มีใครรู้นะฮะ ในที่นี้ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกหรือไม่ออกนะ FC นะ
เพิ่นหมุนอยู่กองสลาก เฮาก็เดาไปซื้อดอกพี่น้อง
ครับ
จ้า
อันนี้เบิกทรัพย์ยกให้เบิ่ง โชว์ให้เบิ่ง อันนี้
เขาโทรมาเบิ่งหันนี้
โทรด่วนเลยเด้นี่ค่ะพี่น้อง รับผู้ชายโทรด่วน
คือไม่ให้สัมภาษณ์เสียงแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ ไม่ ไม่
เอาแค่แนวทางมา
ไม่งั้นเขาจะไม่ได้ออกมา
โอ้
ค่ะ เขาจะไม่ได้ออกมาให้เรา เพราะว่ามันบ่แม่นของแก เลขนั่นนะ มันเป็นของผู้อื่น
ครับ
คันเพิ่นเอา คันเสียงเพิ่นน่ะเขาจำได้นะ เฮาสิบ่ได้เลขนำเพิ่นนะ
แต่ล่างคือ 51 ที่เน้นเลยใช่ไหมเบิกทรัพย์
อุ้ย จะแม่นตรงกัน เบิกทรัพย์ไปอักเอาไว้แต่เมื่อวานแล้ว
51
แม่น เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่พี่น้อง
เห็น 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 เห็น
541 ล่าง 51
จะไปตู้ทองใส่ซะบ่นี่ฮะ
โอ้ ไปขายทอง ยืมทองแน่เท้า
เอา เอานี่ เอา ไป ไป เอา นี่ เอา
เอาจักหมื่นคูณหมื่น
เอา เอา นี่ เอา นี่
ไป ไป เจ๊
ไป ไป ไป
เหมา
ไปเลยบ่ ไปเลย ไป ไปสั่น ไป ไป ไป
ถอดทองให้แล้ว
เอา ขอบคุณเบิกทรัพย์หลายๆ เด้อ เขาสิได้ไปจำทองแล้วพี่น้อง